ไอเดียที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดและก็
ตั้งใส่นี่ไว้เฮ็ดฐานมันนี่นี่นะไว้สะก่อนพายมันสิเบิด
เจิดจรัสที่สุดให้ดีงามที่สุดสุดสวยที่สุด มีแต่คำว่าที่สุดของที่สุดวันนี้สำหรับ ทีม คณะศรัทธาพี่น้องญาติโยมทั้งในและนอกหมู่บ้าน ต่างหมู่บ้านนี้ก็มีสายหนองญาติทีม คุณ เฮียเฮียต้นสุภลักษณ์ใจไกรทิพย์ น้องนำลูกหลานมาก่อเจดีย์ทรายไม่เคยพาลูกหลานทำเลยว่างั้น อยากให้ลูกหลานได้สืบสานสืบทอด ศิลปะ งาน พื้นบ้านประเพณีบุญเดือนห้าก่อเจดีย์ทรายของเรา ให้ดำรงคงอยู่คงสภาพสืบทอดไปยังอนุชนรุ่นหลัง อันนี้ได้ได้เจ็ดทีม สิบเอ็ดทีม หรือจะมีมาเพิ่มก็ยังรับสมัครอยู่ มีเพิ่มไหม เพราะว่าในขณะนี้สิบเอ็ดทีมคณะกรรมการของเราก็ มี
มันแน่นแล้ว มันบ่หักดอก
สำหรับทีมที่จะมาสมัครเพิ่มก็ยังรับอยู่เลยเพราะว่าการตรวจงานรอบสุดท้ายของคณะกรรมการก็คงจะ ประกาศผลในเวลาบ่ายสามโมงหรือสิบห้านาฬิกา ซึ่งคณะกรรมการของเราก็มีประธานกรรมการอาจารย์เอโปนาทราย อาจารย์เอปอนนาทราย อาจารย์แม่แห่งโพนงามของเรา อาจารย์นิรนาม จากโรงเรียนนครพนมวิทยาคมที่เรารู้จักกันในนามดีเจ ลีโอ ดีเจลีโอตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ยังเป็นเยาวชน
ฮะ
โรงเรียนศรีบัวบาน
บ่เออเดี๋ยว
ก็ได้จัด